คลิปสอนทำjibbitz จาก shrinkplastic มาแล้วค่ะ คราวนี้เราจะใช้เป็น shrinkplastic รุ่นแผ่นขุ่นนะคะ แล้วก็วาดด้วยสีไม้ลงบนด้านผิวด้านค่ะ วาดชิ้นงานขนาด สองจุดห้า เซนขึ้นไปนะคะ เวลามันหดจะได้เหลือติดjibbitz หนึ่งเซนได้ค่ะ ใครที่วาดตัวอักษรอย่าลืมกลับด้านตัวอักษรด้วยนะคะ จากนั้นก็ตัดน้องออกมาเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็เอาปืนลมร้อนมาเป่า พอน้องหดจนนิ่งก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ปกติเราจะใช้เตาอบนะ แต่ว่าคราวนี้เราลองเปลี่ยนมาใช้ปืนลมร้อน พบว่ามันก็สะดวกนะคะ แต่ต้องหาอะไรมาช่วยจับหรือใส่ถุงมือนะ และถ้าใครที่เป็นเด็กนะ ต้องมีผู้ปกครองช่วยในขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็ห้ามใช้ปืนเกิน สิบ นาทีด้วย เดี๋ยวความร้อนสะสมค่ะ จากนั้นก็เอาน้องไปเคลือบนะคะ เราจะเคลือบด้วยน้ำยาทาเล็บใส ใช้การแตะๆเอานะ เพราะว่าสีบางชนิดนะคะ ถ้าปาดมันจะเลอะค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำยาทาเล็บแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปติดjibbitz กันค่ะ ต่อมาเรามาติด shrinkplastic ลงอะไหล่jibbitz นะคะ เราจะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ หรือว่ากาวตาช้างนั่นเองนะ ที่ทุกคนแบบหาซื้อได้ทั่วไปเลย เราติดอะไหล่jibbitz เข้าไปในรองเท้าก่อนนะคะ แล้วก็เอา shrinkplastic เนี่ยค่อยติดลงไปบนjibbitz นะคะ สาเหตุที่ทำอย่างเงี้ย เพราะว่าตัว shrinkplastic เราอ่ะมันเป็นแผ่นพลาสติกแข็งใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวรองเท้าอ่ะมันเป็นแบบมี curve โค้งไปมาต่างๆนะ เรากลัวว่าตัวแผ่นแข็งของเราเนี่ยมันจะไปค้ำกับตัวรองเท้า เราก็เลยติดอะไหล่jibbitz เข้าไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยติดตัว shrinkplastic ลงไป โดยที่แบบว่าคอยแบบขยับหามุมดีๆนะคะ ให้มันติดได้ค่ะ แต่ว่าตอนติดเนี่ยก็ต้องระวังกาวตาช้างไปเลอะรองเท้าด้วยนะคะ แล้วพอติดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ รอจนกาวแห้งสนิทนะคะ ถึงค่อยแบบว่าถอดเข้าถอดออกได้นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราถอดเข้าถอดออกให้ดูนะคะ ก็คือกาวต้องแห้งจริงๆก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัว shrinkplastic มันจะไม่ติดกับอะไรนะคะโอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนำไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่jibbitz แผ่น shrinkplastic หรือแม้กระทั่งปืนลมร้อนนะคะ ทางเรามีขายหมดเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ